ครับสวัสดีครับ ผม นายสมพรชัยองค์อาจครับ เจ้าของศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน องค์อาจฟาร์มครับผม ความเป็นมาของการทำเกษตรผสมผสานนะครับ แรก ๆเลยที่กับ คือภูมิลำเนาเดิมนะครับ ก็คืออยู่ บ้านแฟนนะครับ อยู่ที่นครปฐมเข้าไปลงไป ทำมาหากินที่โน่นครับค้าขายอยู่ที่โน่นก็ได้กลับขึ้นมาบ้านนะครับ มา กรีดยางครับกรีดยางอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็พอยางลงราคาก็ เปลี่ยนเข็มเบนเข็มว่าจะทำยังไงดีเพื่อว่า ให้ทำงานน้อยลงครับ คือหลักๆเลยคือเรื่องสุขภาพครับ สุขภาพไม่ค่อยสู้จะดีเท่าไหร่ ก็มี ไวรัสลงตับบ้าง แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการอดนอนมากๆนะครับ ก็ทำให้ร่างกายทรุดโทรมก็เลยหันมาทำ ปลูกผักครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ เพาะกบ ทุกอย่างที่เอามาทำก็คือ เอาเรื่องเก่า มาเล่าใหม่ ทำในแนวใหม่คือปกติที่ทำเกษตรก็คือทำแบบ ใช้สารเคมีครับ แบบชาวบ้านเขาทำกันนะครับ แต่พอมาปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือทำ ตามแนว พระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่9ครับ ทำแบบเกษตรพอเพียงครับ เศรษฐกิจพอเพียง คือ ทำปุ๋ยเองครับ เพาะเลี้ยงคือทุกอย่างให้มันต้นทุนให้อยู่ที่0 บาท ครับ คือทุกอย่างไม่มีต้นทุน แล้วก็ การ หลักๆเลยคือที่ทำเกษตรก็คือเพื่อสุขภาพที่ดีครับ แล้วก็ได้มาเจอกับท่านอาจารย์ สมบุญเวชสุวรรณครับ ท่านเป็นประธานเกษตรธรรมชาติ MOA ไทยครับ อยู่ที่กศน.อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ทางกศน.ได้ เชิญเข้าไปร่วมอบรมนะครับ พอได้ศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์แล้วก็ได้มาขยายผลที่ฟาร์มนะครับ การทำเกษตรธรรมชาติ แบบ เต็มรูปแบบ ก็ว่าได้ครับ คือหลักๆเลยก็คือ สุขภาพนะครับ ก็เรื่องสุขภาพก็ดีขึ้น แล้วก็ได้ เผยแพร่นะครับ องค์ความรู้ให้กับเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานครับ ก็เป็นบุญอีกด้านหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่บ้านนะครับที่ฟาร์มก็จะมี จุดเรียนรู้ฐานเรียนรู้ คือ จะมีอยู่6จุดนะครับที่สามารถ ให้เผยแพร่องค์ความรู้นะครับ ในแต่ละจุดนะครับที่สามารถ รับนักศึกษา แล้วก็รับแขกที่อยากมาศึกษาดูงาน ได้ที่ฟาร์มที่บ้านนะครับก็มี การเพาะเลี้ยงเห็ดนะครับเห็ดนางฟ้านางลมครับ
นะคะ
วันละครั้งครับวันละ1ครั้งวันละรอบถ้าอากาศเย็นและมีลมโกก ถ้าลมเยอะๆก็ให้2รอบหรือว่าถ้ามันร้อนมากๆก็2รอบเหมือนกัน ถ้าวันไหนทั้งมีทั้งร้อนด้วยลมด้วยก็ ถึง3รอบครับ
วันหนึ่งเก็บได้กี่ครั้ง
ก็ส่วนใหญ่ปกติที่บ้านจะเก็บวันละรอบครับหนึ่งวันก็หนึ่งครั้งครับ
เราอยู่รออย่างเดียว
ก็ มีเก็บทุกวัน ก้อนเชื้อเห็ดก็มี ลูกฟาร์มครับเพื่อนมาซื้อไป เลี้ยงไปเปิดดอก
มันหุ่นไหม
ก็ ได้ประมาณ6 เดือนสำหรับของที่บ้านเลยนะ ที่ดูแลเองลูกฟาร์มลูก ตัวที่ไปเปิดก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือน การเพาะเลี้ยงกบ bullfrog แล้วก็มาเลยครับ
จะดูยังไงครับมัน
คือชุดนี้เป็นชุดลูกของเขาคือที่ผ่านการผสม ผ่านการควายสายแล้ว ครับกบจะเป็นกบที่ตัวใหญ่ครับแล้วก็กินอาหารเก่ง มาครับเข้ามาจะได้ ก็ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 7-8 ขีดครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่ของเขากบชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 4 เดือน
เวลาให้อาหารกี่ครั้ง
ครับ รอบเดียวครับ ประมาณ3 ตัว 2 โลครับถ้าไซส์นี้นะ
โอ้
ครับ ใช่ครับ
พันกันในนี้เลย
แต่เวลาเราผสมเราก็ต้องแยกเป็นคู่ต่างหากครับก็แต่เป็นบ่อพลาสติกอย่างเงี้ยเหมือนกันที่บ้านนี้ตัดเย็บเองครับเป็นบ่อที่ ครับผมแล้วก็ การ เพาะเลี้ยงไส้เดือน ไส้เดือนตัวเนี้ย ได้โลละ35 บาท3 โล 100ตัวนี้นะครับ คือปกติคือจากก้อนเชื้อเห็ดเก่านี่แหละ แล้วปล่อยเราเอามาใส่นี้เขารดน้ำไว้แล้วก็เอาตัวไส้เดือนมาปล่อยใส่ เราจะใช้ก้อนเชื้อเห็ดเก่าเนี่ยแทน bedding ปกติที่เขาทำ bedding ก็คือเขาจะไปเอาขี้วัวเอาพวกเศษผักเศษอาหารครับไปหมัก แล้วก็พอมันเย็นแล้วถึงเอา คือเขาได้ที่แล้วเราก็เอาตัวไส้เดือนปล่อยเลย ไม่ต้องกลับไม่ต้องทำอะไรเขาทั้งนั้น พอไส้เดือนเขาทำงานคือครบรอบ ในรูปของเขานะครับคือเขากินเขาย่อยสลายเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นมูลไส้เดือนแล้วก็เอามาร่อนเอามูลไส้เดือนตรงนี้ ครับ ออก การทำเกษตรธรรมชาติครับตัวนี้ radish ที่เป็นหัวแดงๆเล็กๆนะ
อ่าค่ะ
ครับ radish แล้วก็เป็นคะน้าเห็ดหอมครับ
ชื่อว่าอะไร เลดี้
นะครับ
อันนี้เลย
radish ครับ ผักที่เป็นหัวคล้ายๆคล้ายๆหัว
อันนี้มันเป็นหัวหรือยังคะ
จะทำ ยังครับยังไม่ลงหัวเพิ่งจะได้ยังไม่ถึงเดือนเลย ครับ แล้วก็มีผักกาดผักคะน้านี่ก็ตัดทิ้งตอไว้แล้วก็เลี้ยงแขนงแล้วครับ ก็ชุดหนึ่งก็ได้ประมาณ2 รอบครับ ปกติที่เขาเลี้ยงกันเขาปลูกกันเขาจะถอนเลยครับ เราก็เสียเวลาตรงนั้นอีกเราตัดแล้วเราปล่อยทิ้งตอไว้แล้วมันก็เป็นแขนงเราก็ขายแขนงได้อีก แล้วก็พวกมะเขือเทศแล้วตรงขาที่คุณครูยืนเนี่ยครับตรงนั้นก็จะเป็นพวกลันเตาหวานเราไอ้ลันเตาต่างประเทศ ครับแล้วก็ข้างหลังเป็นมะเขือเทศ เชอรี่ครับปลูกเราจะไม่ให้มันล้มไปเลื้อยไปกับดินลูกมันไม่เลอะเวลาเราเก็บก็เราได้ผลผลิตเยอะกว่าครับ คือสะอาดกว่านะครับ แล้วที่บ้านน้ำเยอะความชื้นมันก็จะพอครับเราจะถ้าดินที่มันดินแข็งดินกระด้างดินที่ดินไม่ดีดินเสียนะครับ รดน้ำยังไงก็ ไม่ค่อยชื้นถ้าชื้นแล้วก็แฉะไปเลยมันจะไม่โป่งแบบนี้แล้วบีบมันจะไม่แตกไม่รั่วอย่างนี้ขนาดว่าเป็นดินก้อนขาวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แทบจะไม่ได้เราไม่ได้ออกแรงเลยเห็นไหม ครับเนี่ยมันจะต่างกันเลยแต่ที่บ้านเนี่ยคือหน้าอย่างหน้าหนาวแบบเนี้ย ก็จะเอาฟางเข้ามาอัดพื้นไว้ก่อน อัดพื้นไว้แต่ละปีคือปีเว้นปีครับฟางอัดพื้นไว้แล้วเวลาหน้าฝนก็จะเพาะกบ ใต้พลาสติกพวกเนี้ยก็จะเป็นฟางทั้งหมด ครับเป็นฟางข้าวดินมันก็จะปรับสภาพดินของเราไปด้วยใช่ครับคือเราก็กลบดินไปเหมือนเดิม
ใต้ที่กบนี่ก็มีฟาง
คือขุดยกขึ้นมาแล้วเอาฟางอัดลงไปข้างล่างแล้วก็กลบดิน
ใส่ฟางไปแบบว่าให้มันเป็นอะไร
คือหลักๆแล้วคือดินมันจะโปร่งครับ ถ้าดินโปร่งปุ๊บแล้วจุลินทรีย์ในดินน่ะเขาจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขา และจะทำให้ดินเราร่วนซุยครับสารอาหารในนี้ก็จะเกิดโดยธรรมชาติคือในธรรมชาติ ทั้งจุลินทรีย์ทั้งพวกปุ๋ยอะไรต่างๆน่ะ คือ ปุ๋ยก็คือฮิวมัสที่เกิดจากจุลินทรีย์ที่เขาย่อยแล้วก็ การเลี้ยงไก่ พื้นเมืองไก่สวยงามครับ
ส้มแซ่บนะคะอาจารย์
ส้มกับส้มครับ
อืมเหมือนกัน
ครับตัวนี้เพาะ ก็ คู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท
โอ้
ครับ ถ้าตัวแบบนี้ คุ้นเชือกแล้วก็อยู่ประมาณ 2,000
ไก่แจ้
ครับไก่แจ้ตัวนี้เป็นไก่แข่งไก่ต่อครับ ไม่เคยได้กลิ่นน้ำหอม ตื่น ผู้สาว กลายเป็นลูกเพาะครับตัวเมียเขาเครียด เขาไม่ได้ออกข้างนอก ช่วงเพาะผสมก็จะประมาณนี้ครับ ตัวเมียก็ถอนขน ถ้าเขาชอบใจเขาถูกใจตัวเมียตัวไหนเขาก็
ได้กี่ตัวคะ
ก็ประมาณคอกนึงก็อยู่ประมาณ10 กว่าตัวครับไก่ก็อยู่ประมาณ 11-12 ใบครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยว ตัวนี้จะเป็น กระถางล้อยางมหัศจรรย์นะครับการเพิ่มมูลค่าล้อยางจากยางรถยนต์เก่านะครับให้เป็นกระถาง ครับผม เรากลับด้านในออกมาด้านนอกครับก็ใช้เวลาตัดก็ ใช้ใบมีดไอ้นั่นน่ะมีดแกะสลัก ปลายแหลมๆนะครับที่ด้านแดงๆนะแกะสลักผลไม้เราชุบ น้ำยาล้างจานครับ อันนี้แบบ ตอนแรกๆก็ใช้เมจิกเขียนวาดลายครับพอเราทำคุ้นชินแล้วก็คือแทงก็ประมาณนี้นะครับและจุดอื่นๆก็มีการทำปุ๋ย หมักครับปุ๋ยเจนะครับแล้วก็การ เพาะเลี้ยงชันโรงเพาะเลี้ยงผึ้งโพรงครับ ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าเป็น เฟซนะครับเฟซก็ชื่อองค์อาจท่าโพฟาร์มครับ ก็ ถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็085ครับ191 4546แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็062 989 3562ครับ
ไอเล่นครับเล่นครับเปิดเลย
ก็
เปิดเลย
ถ้า มาเป็นคณะนะครับอยาก ติดต่อเข้ามา ชมสวนครับมาศึกษาดูงานก็ ล่วงหน้าครับ เข้ามาคุยกันครับก็ประมาณ จะได้แผนงานจะได้เตรียมต้อนรับนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้ามาศึกษาดูงาน ครับผม